อายาล่าคอร์ปอเรชั่นถูกก่อตั้งขึ้นโดยนักธุรกิจชาวสเปนและเยอรมนีในยุคที่ฟิลิปปินส์นั้นยังตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน โดยเริ่มจากธุรกิจก่อสร้างสะพานและรถไฟ ต่อมานะครับได้กลายเป็นผู้ก่อตั้งธนาคารแห่งแรกของฟิลิปปินส์ ซึ่งนั่นก็คือ Bank of the Philippines Island ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับมีอายุอานามกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปีแล้วครับ ปัจจุบันนี้ก็ยังคงเป็นธนาคารขนาดใหญ่เช่นเดิมครับ นอกจากนี้นะครับ อายาล่านั้นยังเป็นผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศด้วย โดยเฉพาะการเป็นเจ้าของอาคารระฟ้า Tower One Ayala Triangle ตั้งอยู่ในย่านธุรกิจการเงินที่เรียกว่ามาคาติ ใจกลางกรุงมะนิลา รวมไปถึงเป็นเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของฟิลิปปินส์อีกด้วยครับ ไม่เพียงเท่านี้นะครับ ยังได้ขยายธุรกิจออกไปยังกิจการด้านพลังงาน ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมไปถึงธุรกิจรถยนต์ โดยร่วมทุนกับบริษัท Honda และ Isuzu ตั้งบริษัทผลิตและจำหน่ายรถยนต์ในประเทศครับ แม้ว่าฟิลิปปินส์นั้นจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจหลายต่อหลายครั้ง แต่ธุรกิจของตระกูลอายาล่าก็ไม่เคยได้รับผลกระทบเลยนะครับ และยังอยู่ภายใต้การบริหารของตระกูลอายาล่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ตลอดมา โดยตระกูลอายาล่าถูกจัดอันดับให้เป็นตระกูลที่มีความร่ำรวยอันดับเจ็ดของฟิลิปปินส์ มีความมั่งคั่งประมาณ สองพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ไม่เพียงแต่ธุรกิจในประเทศอย่างอายาล่า แต่ยังขยายธุรกิจไปยังประเทศเวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยเข้าไปลงทุนในบริษัทผลิตน้ำประปาในกรุงโฮจิมินห์ซิตี้ นับได้ว่าเป็นก้าวแรกของยักษ์ใหญ่จากแดนตากาล็อกแห่งนี้นะครับ ในการขยายธุรกิจรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจ Asean ครับ